ไปเหี้ยอะไรไม่ถึง3 นาทีไม่ถึง3 นาที
เงียบพอแล้ว
เราเหลือเยอะเราเหลือเยอะเอามันเอามันเราเหลือเยอะอย่าประมาทไอ้เหี้ยเราเหลือเยอะจอกไอ้เหี้ยไม่ได้เก่งไอ้สัตว์มึงเล่นกับกูได้ทั้งวันไอ้สัตว์แก๊งเหี้ยเนี่ย
ไม่กูงงเว้ยไฟเหี้ยอะไรไม่ถึง3 นาทีโคตรเสี่ยว
ไม่ว่าจะแบบไหนกูก็ชนะทุกแบบไอ้เหี้ยกระจอก
ไอ้เหี้ยหมื่นอันน่ะเหล็กหมื่นอันไหนกระจอกไอ้เหี้ย
มึงอะไรกระจอกไอ้เหี้ย
มึงด่ากันเองหรือเปล่านะ
กูได้ปะ
ขอเล่นหมัดกันได้ไหมครับ
อะไรอะกูอาวุธไม้ควาย
ทำอะไรกันอะ
ไม่แล้วตอนที่มึงบอกให้กูใส่ทูนล่ะเหี้ยอะไรมึงสัตว์กูไม่สนใจไปแกส้นตีนไป
ไม่ว่าจะแบบไหนกูก็ชนะทุกแบบไอ้เหี้ยกระจอก
ไอ้เหี้ยไปนั่งฟาร์มเหล็กให้กูเลยกระจอกไปนั่งฟาร์มเหล็กเลยกระจอกเหี้ยถ้าไม่อยากจีเหล็กก็จีหอยไอ้สัตว์
มาจุ่มหัวเนี่ยมาจุ่มหัวนะ
ป่าครับปั๊บก็ถ้าเล่นก็ปั๊บได้ปกติถูกปะ
ใช่ครับปั๊บอยู่ในกรอบนะอยู่ในกรอบนะ
โอ้โหปั๊บ
ไม่ได้ฝั่งเขาไม่น่าได้บัฟหรอกมีแต่ฝั่งเรานะจะได้บัฟ
ฮัลโหลฮัลโหลเขาบอกว่าของเราเตรียมมาภายใน5 ไฟ
มันก็แสดงให้เห็นทั้งวันแล้วครับ
อย่าโม้เยอะอย่าพอ
ว่าไงพี่
โอ้ยเล่นกันมาทั้งวัน
สภาบอกว่าใส่หลังรถไม่ได้ด้วย
สุดอะ
ไม่จำเป็นต้องรีบสไลด์นะถ้ามันแบบนัวกันอยู่อะยืนหมอบอยู่กลางวงอะมันจะได้ไม่โดนขี้โดนนู่นนี่นั่นด้วย
ไอ้เหี้ยลดความตื่นหน่อยดิกูตื่นเต้นว่ะแต่กูไม่ได้หวั่นนะ
มึงตื่นเต้นที่อะไรไอ้สัตว์
ได้
ชนะมาทั้งวันแล้วมึงฟังกู
เราจะชนะทั้งวัน
น้องให้ชนะถือว่าเราเก่งมากน้อง
นี่นะคะมีครบแล้ว
โอเคครับ
คือตอนนี้คือให้โฟกัสชุบปากแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือใครที่เป็นเล่นปากก็อยากให้ใส่หน้ากากหรือใส่หมวกก็ได้คนที่ไม่ได้ใส่ปากอ่ะ
ไม่พี่
คนที่ไม่ได้ใส่ปากอ่ะก็คือไม่ต้องใส่แต่ให้สังเกตเพื่อนจากคนที่เป็นปากก็คือใส่หมวก
ที่สำคัญเลย อย่าลืมกันลำนะคนต่อยอ่ะ
ได้ ไม่พี่ผมว่าเราอ่ะโฟกัสปากหลามมันดีไหมเพราะปากหลามมันไม่เยอะ
ตอนนี้คนที่ชุบเก่งที่แบบที่เห็นแววที่สุดคือวาเลน
คือเราก็เล่นตามเดิมไอ้เหี้ยเราเล่นด้วยกันมานานแล้วเว้ยเรารู้กันอยู่แล้วรู้หน้าที่ตัวเองไอ้เหี้ยว่าควรทำอะไรอ่ะ
พยายามโฟกัสเว้ยพยายามโฟกัสเว้ย
คือไม่ว่าจะของเยอะคนน้อยเล่นแม่งให้เต็มที่เว้ยมั่นใจในตัวเอง
มาแล้วมาแล้ว
มั่นใจในตัวเองนะทุกคน
ได้อาวุธสักชิ้นบอกว่าน่ะ
บอสมาบอสมาแล้วบอสมาแล้ว
ชักติวติดไหม
ข่าวดีมาบอกนะครับ
ว่าไงพี่
กูเสียเงินฟรีครับอาวุธไม่มีใช้หมัดเปล่ากัน
พี่ช้า
เขามี20
ขอกำลังใจหน่อย
อยู่ดิกูเพิ่งใช้หนี้หมดไอ้เหี้ยฟังกูนะคือหมัดอะแผนคนที่เล่นหมัดอะซุนไปเลยนะแต่ถ้าเห็นมีเพื่อนซุนแล้วอะให้หนีออกมาไปหาตัวซุนคู่ใหม่นะอย่าไปซุนซ้ำนะโอเคป่ะ
พยายามโฟกัสชุบด้วยโฟกัสชุบด้วยพี่อย่าลืมอันนี้
เรื่อง
พยายามมารอบๆเว้ย
เรื่องชุบเพื่อนอะเดี๋ยวกูจะคอชุบให้แล้วก็ใครที่ชุบแล้วอย่าลืมมาคอเพื่อนนะว่าชุบตัวอะไรอยู่อะเพื่อนมันจะได้รู้จะได้ไม่ต้องชุบซ้ำ
แล้วคนที่ตายขอให้กด X นะดีตัว
เฮ้ยใครยังไม่ได้ใส่เกาะอย่าลืมใครยังไม่ได้ใส่เกาะอย่าลืมใส่ด้วยนะเว้ย
วาเลนไม่มีเกาะวาเลนหมัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พร้อมยังล่ะ
พร้อม
ไปบอกเขาเลย
ไอ้เหี้ยมั่นใจในตัวเองเราเล่นด้วยกันมาเยอะแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
เว้ยมั่นใจเว้ยพวกเราทำได้
มั่นใจในตัวเองไอ้สัตว์
เอาแม่งดิเหี้ยอย่าแผ่วได้สัตว์
อาวุธขู่ไปดิ
ลงมาเล่นข้างล่างพี่ลงมาเล่นข้างล่างลงมาเล่นข้างล่าง
เล่นข้างล่างได้ปะ
โดนประแจไอ้เหี้ย
หมัดนะแนวหน้านะหมัดเป็นแนวหน้านะถ้าเจอเพื่อนซุนนะอย่าไปซุน
อย่าลืมเซ็ตของกันด้วยนะไม่ใช่ว่ามีของแล้วไม่เซ็ต
เอาของใส่ตัว
ได้
หมัดอ่ะเปิดหน้าให้เพื่อนเลยเป็นตัวแทงเลย
ไปรับเพื่อน
ล่า กดนั่งยองไว้นะพี่ยิงปืนใหญ่ค่อยเริ่มถ้าพร้อมแล้ว
ได้ครับได้ครับได้ครับได้
พอแล้วฮะพอแล้วเพื่อคนนั่งเลย
คนนั่งเลย
เล่นด้วยกันมาเยอะแล้วเว้ยไอ้เหี้ยรู้หน้าที่
เราทำได้อยู่แล้วเราทำได้อยู่แล้วเว้ย
ชิวเว้ยชิวนึกถึงจำนวนเหล็กที่เรากำลัง
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ไหนวะไอ้เหี้ย
ปืนใหญ่ยิงแล้วตะเกีย
หมัดน้ำหมัดน้ำหมัดน้ำ
อันนี้พอดพี่ไม่ใช่รูนี่
มัดมัดมัดอย่าไปเอา
มันเนินมันเนิน
เดินเดินเราไม่
ซ้าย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 
ฟังเดอะบอสดิเดอะบอสเปิดวงนัวหน่อยเดอะบอสเปิดวงนัวหน่อยเดอะบอส
ชาร์ติ้งเลยชาร์ติ้งเลย
ไปไปมัดมัดมัด
เฮ้ยเพื่อนตายคนนึงพี่บุรีตายเฮ้ยมันไม่ไหว
ตายแล้วมันตายแล้ว
กูชุบกูชุบกูชุบเฮ้ยกูชุบอยู่กูชุบอยู่สวยจัด
แดงนะนี่คือหัวแดง
เอาดิปากหลามได้หน่อยดิเฮ้ยไอ้ยี่โง่
ตัดกูดิตัดกูดิ
แฟรี่เล่นแฟรี่แฟรี่
เราเหลือเยอะเราเหลือเยอะเอามันเอามันเราเหลือเยอะอย่าประมาทไอ้เหี้ยเราเหลือเยอะชุบชุบ
และไอ้เหี้ย
คุยจอกไอ้เหี้ยไม่ได้เก่งไอ้สัตว์มึงเล่นกับกูได้ทั้งวันไอ้สัตว์แก๊งเหี้ยเนี่ยไม่ว่าจะแบบไหนกูก็ชนะทุกแบบไอ้เหี้ยกระจอกโผล่หัวมา airdrop บ้างนะไอ้สัตว์
ไปปลาบูดิปลาบู
เหี้ยกระจอก
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องชุบนะไม่ต้องชุบนะไม่ต้องชุบแล้วนะ
เฮ้ย
มึงหลบดิมึงหลบดิกูเอง
พอพอพอไม่ต้องชุบหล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 บออก
โคตรอ่อนไอ้เหี้ยโคตรอ่อนไอ้สัตว์โคตรอ่อนเหี้ยอ่อนเหี้ยเหี้ย
นี่เหี้ยจอกโผล่หัวมาเล่น airdrop บ้างนะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เล่นแบบไหนกูก็ชนะทั้งนั้นแหละไอ้เหี้ยไม่ต้องอ้างควาย
กระจอกจัดไอ้เหี้ย
ไม่ได้กดเลยอ่ะ
พวกมึงมันฟรีมาทั้งวันแล้วไอ้เหี้ย
ในประสบการณ์นะครับ
ไอ้เหี้ยพวกมึงมันฟรีมาทั้งวันแล้ววันนี้พวกมึงก็ฟรีเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไหนมึงบอกว่าไฟแข็ง
ไอ้เหี้ยมึงรู้ป่ะที่มึงแจ้งกูบินอ่ะก็แค่เศษตังค์
ว่าแม่งไม่ได้ส่งกูสักตัวต่อยกูส่วนกูไม่ได้สักตัวเฮียโง่จัดอ่ะ ต่อยกูไม่ได้สักตัวหมัดอ่ะ
ใครก็ได้ไปห้ามน้องหน่อยกูจะขึ้น
ตายแล้วครับสุดหล่อโอ้โหกระจอกมากครับไอ้โง่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ช้างบอกพอได้แล้วพี่ช้างเฮ้ยพี่ช้างบอกพอได้แล้วเฮ้ย
มัน
เขามาเขาฉีดยาได้ด้วยหรอ
ฉีดได้มันไอ้นี่ของคิปเปอร์
เอาไอ้เหี้ยแล้ว
มันเคย
แผล
ไม่มันเป็น story ไม่ใช่เหรอวะ
หนุ่มๆแก๊งมึงเคยชนะปะวะไอ้เหี้ยกระจอก
แต่เขาก็แพ้ตลอด
ขอเล่น training ดีกว่ามั้ง
เออมันไปขอเล่น training ดีกว่าไหม
เข้านะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับทุกคนพี่ช้างบอกแล้วว่าให้พอครับใจเย็น
ไม่แต่มันทั้งจริงๆ
story จริงๆมันร้องเก่งไอ้เหี้ยแก๊งเหี้ยเนี่ยร้องเก่ง
ถ้าเรานอนในหูชาแน่เลย
คนไม่ประมาท
ทำเหมือนเดิมเว้ยเหี้ยที่เราทำทุกรอบ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะเว้ยเหมือนเดิมนะเว้ยเหมือนเดิมนะเว้ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
วิ่งซ้ายวิ่งซ้ายวิ่งซ้าย
เดิมเล่นเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหนูจัดไอ้เหี้ยหนูจัด อุ้ยไอ้เหี้ยหัวมง หัวมงกูหัวมงไอ้สัตว์เอ้ย สวยเพื่อนเอามันเพื่อนเอามัน สวยเพื่อน
เหี้ยอะไรสัตว์
สวยเพื่อนโอ้โหแฟนเอ้ยดีมดีมความยาดีดีม
ชุบชุบเพื่อนล้มเฮ้ย
ชุบอยู่ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ดีมเด้งดีมดีมดีม สวย
สวยกูดีควาย
เกิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนล้มเพื่อนล้ม
เอง
ไป
เด้งเด้งเด้งเดี๋ยวมูชุบเดี๋ยวมูชุบเด้งนะครับ
เพื่อนเพื่อนตรงไหนตายกูต้องโฟกัสเพื่อนก่อนตอนเนี้ยเพราะว่ากูไม่มีของเดี๋ยวกูตัดก่อน
ไม่ตีหน่อยเด้งหน่อย
เฮ้ย กูจะตายกูจะตาย
ไม่ใช่อ้าว
เฮ้ยโคบกูหน่อยโคบกูหน่อยโคบกูหน่อยกูชุบอยู่ไอตัวนี้ไอหัวลิงกูชุบอยู่ cancel ไปให้หมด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 กูชุบอยู่
ชุบเหี้ยอะไรโง่
เล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวชุบ
เฮ้ยชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยขอไฟหน่อยเฮ้ย กูโดนฉลามนะกูโดนฉลาม
เออมึงโดนอยู่แล้วแหละมึงโดน
ไป ไป
โทษนะ
เหี้ยกระจอกชิบ
ชูพี่เบชูพี่เบ
อ่อนชิบหายเหี้ย
กูบอกเลยกูกระจอกไอ้เหี้ยเก่งเหี้ยเนี่ยกระจอกสุดแล้ว
เหี้ยอ่อนเหี้ยฟรีตลอดพวกมึงอ่ะไอ้ตัด
เดียวนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยผู้หญิงกูก็ไม่เว้นไอ้ควายกระจอก
เหี้ยอ่อน
มึงหมกของเหี้ยอะไรของพวกมึงฮะไอ้เหี้ย
จากบอกเจ๋งอัพ
เหี้ยของกูอยากหมดวันใน
เหี้ยบอก
กูอยากหมดอ่ะ
เหี้ยมึงแล้วพวกมึงสู้กูได้ไหม
เดี๋ยวกูไปตีสีสูตรแม่งว่าทำเป็นกางเกงใส่หรอกไอ้เหี้ย
ไปโง่
ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่ตีสีสูตรแบบเอาแบบเอามาเผาทิ้งป่ะไอ้เหี้ยกระจอก
กูขอสีสูตรได้ป่ะไอ้สัตว์
บอกให้พวกกูใส่
สีม่วงไหนเหี้ยกูอยากใส่มากอ่ะ
อย่าไปใส่เหี้ยสุดกลางๆไอ้สัตว์สีโคตรกลาง
กูขอทำกางเกงในก็ได้เพื่อน
อยากเลือน
เดี๋ยวกูเอาสีม่วงมาลงกางเกงในแค่นั้นแหละ
อ่อนเวนะไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์หัวแก๊งกูใช้หมัดหัวแก๊งเขาใช้มาแจก
ขอแบบจาก
เพ่ แก๊งโง่
ตัวฟรีป่ะนี่ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
เบาน้องเบาเบาน้อง
ไอ้เหี้ยเอาผ้าขึ้นมาเช็ดน้ำตาหน่อยน้อง
ไม่รู้อ่ะเท่าไหร่นะแต่แค่มันไม่ได้สวน
โง่ทุกตัวไอ้ควาย
โง่โคตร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 
เล่นกีตาร์ให้ควายฟังพี่เล่นกีตาร์ให้ควายฟัง เล่นกีตาร์ให้ควายฟังพี่
รู้จักจะเป่าปีใส่หูควายป่ะน้องไอ้เหี้ย
อะไรนะ infinity อะไรเนี่ย
โยมพี่โนกำลังมา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูตัวฟรีกูตัวฟรีกูก็ตัวฟรีน้องกูก็ตัวฟรี
พี่โนกำลังมาพี่
อยากเลือนเลย
พี่โนกำลังมาครับ
ไม่ได้ infinity นะไอ้เหี้ยโคตรฟรีอะ
ไอ้เหี้ยบอกให้กูใส่สูทเนี่ยกูใส่มาแล้วไงไง
ซากะน้องอันนี้แก๊งอะไรอ่ะ
มึงฟังกูนะไอ้เหี้ย
ฟรีไอ้เหี้ยฟรี
ฟังกู
ฟรีแบบ infinity เหรอแบบฟรีแบบฟรีจริง
โคตรฟรีเหี้ย
มึงขอยอมแล้วมึงเก็บแรงไปคราฟเหล็กมาส่งกูไปไปไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไป คนละไม้คนละมือมาส่งกูไป10,000ไอ้เหี้ย
มาโทษทีมาโทษทีเมื่อกี้
เฮ้ยแก๊งหวานเย็นมารวมเว้ยแก๊งหวานเย็น
มาขอโทษมาแทนหนูตั้งหลายรอบ
ขอโทษมาขอโทษ
มาบอส
กำลังอินไงเมื่อกี้กำลังอินโทษที
เมื่อกี้คืออยากจะแก้นิดนึงก็คือของฝ่ายหมัดอะ หมัดอะหมัดสามารถคอได้เลยนะ อย่าง
ที่ผมลำไปสีนะพี่
มั่วโดนลุมอยู่2-1ใช่ปะเนี่ยเล่นเป็นหมัดก็จะวิ่งไปแบบว่าให้มั่วไปช่วยตรงอื่นประมาณนั้นอะคือมึงคอได้เลยอะถ้ามันโดนลุมอะมึงเข้าไปตัดได้เลยเข้าใจปะเมื่อกี้เพื่อนเราอะโดนลุมเยอะมากเลยแล้วหมัดอะก็ยังไป
เมื่อกี้นี้ผม
ดีมโดน
ช่วยดีมอยู่อ่ะเมื่อกี้นี้ผมไปช่วยดีม
อย่างเงี้ยหมัดเราอะไปนัวเขา3-1แทนที่หมัดอะหนีไปเลยเห็นเพื่อนโดนลุมอะวิ่งเข้าชาร์จไปเลย คือหมัดอะเป็นหน้าที่แทงเข้าใจปะแทง
มันตายไม่เป็นไรเว้ยมัน
ฉีดยาฉีดยาฉีดยา
มึงวิ่งไปเลยเห็นใครโดนลุมมึงวิ่งเอาตัวไปแรก
เมื่อกี้เกาะไม่มีพี่เกาะไม่มีไม่เป็นไร
ชุบแล้วตะโกนเรียกเพื่อนด้วยนะชุบแล้วตะโกนเรียกเพื่อน
เลยพี่ใช้แต่เกาะยังไม่ได้ใช้เพนเลย
จริงบักเกาะเสียไปละอันเองอ่ะ
เออใช่
ถือไว้ดีถือไว้ดี
กูก็มีประแจไม่ต้องถือคู่หรอก
นั่งนั่งนั่งพร้อมแล้วนั่งพร้อมแล้วนั่ง
พร้อมแล้วนั่งพร้อมแล้วนั่ง
เราพร้อมยัง
เฮียเราจะล้มเพิ่ง
ไม่อีก3 นาที
ไม่เป็นไรช่างแม่ง
ทัน
ไม่เป็นไร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ AED ในรถ
มันเริ่มแล้ว มันเริ่มแล้ว
แต่แก๊งเหี้ยนี่ไฟไม่ถึง3 นาทีหรอกไอ้สัตว์
วิ่งไปไหนไรควาย
ไอ้เหี้ยมันโคตรแหลกอะแม่งโคตรแหลกอะ
ปากหลามมาตายแล้วหนึ่งไอ้เหี้ยแผ่วจัดแผ่วจัดไอ้เหี้ย
มึงแพ้ไม่เหี้ยอะไรกันน่ะ
ก็แพ้ให้พวกกากนี่แก
ไอ้แกมึงพูดเลยแก
โอ้โหมันแหลกจัดเลยเหี้ยกูเล่นเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
อย่าไปนัวหาอย่าไปนัวเพื่อนล้มหนึ่งคน
ไอ้เหี้ยมันแหลกอะมันต่อยไม่ออกเลย
12 12
ยิงงูชิบหาย
ไอ้เหี้ยเหมือนกูมาวิ่งเล่นอะไอ้เหี้ย เหมือนกูมาวิ่งเล่นอะไอ้สัตว์แม่งแหลกจัดแม่งแหลกจัด ไอ้เหี้ยภาพแม่ง
ตัดแก๊งส้นตีนโง่มาก
มันแหลกมากมันแหลกมากมันแหลก
โง่มาก
ตัดให้หน่อย
แก๊งกูไหวจัดแก๊งกูไหวจัดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอ่อนจัดไอ้เหี้ยอ่อนจัดไอ้เหี้ยพวกมึงมันอ่อนจัดบอสเอาหน่อยบอส
ผมมาแล้วพี่ชักว่าว
ควายเหี้ย30คูณสวัสดิ์ไอ้สัส30คูณสวัสดิ์ไอออนไอออนไอออน
แก๊งอะไรเนี่ยดูดิแก๊ง
ไอ้เหี้ยอินฟินิฟรี
ฮะอะไรแก๊งลิเวอร์พูลเปล่าเนี่ยแก๊งลิเวอร์พูลไม่ใช่แมนยูพี่แก๊งลิเวอร์พูลพี่
ที่สามหน่อย
ที่สามกูชุบดิ
พูดล่ะมึงไม่พูดไหลควายไม่พูดล่ะ
พูดได้
ไม่พูดไหลควาย
เหี้ยอ่อน
อินฟินิฟรีไอ้เหี้ยฟรี
หายฟรีที่หายไอ้เหี้ย
เหี้ยโคตรฟรีมึงไม่พูดอะไรสัตว์
ดูสาเหตุที่คอมแลบเพราะไม่ใช่ไอ้
เหี้ย
มึงไปทำเหล็ก
เหี้ยโคตรฟรีไอ้เหี้ย
มันต้องมีโลโก้ไอแฮช
ควาย
ติดด้านขวาบน
ไอ้เหี้ยมึงทำเหล็กรอเลยมึงทำเหล็กรอกูเลย
คอมแรงเท่าไหนแม่งก็แหลกเว้ยเชื่อกูดิไอ้เหี้ยมึงเชื่อกู
เหี้ยกูยืนเลยไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ย
มึงหาเวลาฟาร์มมานะไอ้เหี้ยเหล็ก
เหี้ยฟาร์มมาเลยกูรอเลยกูรอเลย
ไปขึ้นรถไอ้เหี้ยมึงฟังกูไปขึ้นรถไปขึ้นรถ
อะไรฮะมึงข่าวเหี้ยอะไร
ชิวอ่ะเหี้ยชิว
ไปขึ้นรถดิไปขึ้นรถ
ไอ้เหี้ย30คูณสวัสดิ์ไอ้สัตว์
คนเดียว
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถ
โคตรกากไอ้เหี้ยกูไม่เคยเจอใครกากขนาดนี้เลย
ไปขึ้นรถ
คือกูเล่นเทรนนิ่งยังตึงกว่า
แบลรถเว้ยแบลรถ
เหี้ยมึงกระจอกจังวะเป็นรุ่นตีนเนี่ยใครฝึก
โอ้โหแล้วแก๊งทิ้งกูไอ้เหี้ยลิเวอร์พูลหรือเปล่า
เพศอ่ะฟังกูสมเพศไอ้เหี้ยแก๊งส้นตีน
เฮ้ยแล้วก็เขาชุบกูก่อนไอ้เหี้ยอันนี้ลำเอียงอ่ะ
พี่แก๊งมัน
กูได้ยินคำว่ารถกูมาแต่ไกลเลยสัส
นาทีแม่งล่วง
หมอสิพินผมทำไมหมอ
มาพอดี
ไม่เป็นไรครับหมอไม่เป็นไร
ขอโทษด้วยค่ะ
มาเลยเหี้ยหมื่นอันน่ะเหล็กหมื่นอันไหนกระจอกไอ้เหี้ย
มึงอะไรกระจอกไอ้เหี้ย
ฉีดยาให้ก่อน
มึงด่ากันเองหรือเปล่านะ
ไอ้เต้มึงใส่พินกูไอ้
กี่บาทครับเนี่ย
มึงจำได้ป่ะน้อง
ฉีดยาเลยครับฉีดยาเลยครับ
ไอ้เหี้ยอะไรไม่ถึง3 นาทีไม่ถึง3 นาที
เหี้ยพอแล้ว
ไม่ไอ้กูงงเว้ยไฟเหี้ยอะไรไม่ถึง3 นาทีโคตรเสี่ยวไอ้เหี้ยเลือน
น้องมันแค้นแหละไอ้เหี้ยน้องมันแค้นแหละ
เสียน้ำตาไอ้ควาย
คิดเอาดิเหี้ยเราไปกับมันเรายังมีเวลาไปเก็บรถอ่ะเหี้ยโคตรอ่อนอ่ะไอ้เหี้ย
เล่นเป็นไหมหนุ่มเล่นเป็น
ไปซื้อน้ำมะนาวให้น้องกินด้วยนะน่าจะเจ็บคออ่ะ
เข้าแถวฉีดยาครับเข้าแถวฉีดยา
แมนยูอ่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เสี่ยวจัดกูบอกเลยเก่งเหี้ยนี่กาสุดแล้วไอ้เหี้ยในประเทศเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
มึงฟังกูนะ OTG ยังตึงกว่า OTG ยังตึงกว่า
เฮ้ยกด X R
แก๊งมึงอะไอ้เหี้ยอย่าพาพิงแก๊งเลยน้อง
และที่มันพาดพิงอ่ะที่มันพาดพิงอ่ะ
ไอ้นกไก่อย่าเลยเออฆ่าไม่ตายไปเลยเนี่ย
เฮ้ยอย่าดำอย่าดำไฟดีแล้วดีแล้วเป็นสีสันด้วยไอ้เหี้ย
ปล่อยให้มันนอนไป
story ก็งี้แหละ
ตัวบัฟร้อยไอ้สัส
น้องมา
อย่าโกรธพี่ร้องเล่นด้วยเฉย
พักก่อนพักก่อน
สองแถวก็ได้ค่ะสองแถวก็ได้
ให้มันพูดอ่ะ
มึงใครเนี่ยไอ้เหี้ยฮัลโหล
พี่
โอเคครับพี่ชายใหญ่
แค้นอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
วิลลี่มึนไรวะ
อาจจะแบบแสบแก้วหูบ้างขอโทษด้วยนะคะ
แก๊งเฮลบูบอยก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวฉีดยา
ใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นน้อง
เดี๋ยวไอ้นี่
เฮ้ยเขาอาจจะพิชนะเรา5-3ก็ได้เว้ยฟังกูไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งแผ่ว
ขอบคุณครับ
เออใครจะเอาไอดีมาที่พี่
เอายาให้พี่เพหน่อยนะเพหน่อย
ไม่นี่
อย่าลืม
อันเดียว
เอ้ยอย่าลืมใส่เกาะนะอย่าลืมใส่เกาะ
ให้พี่ซักไปหมดเลย
เฮ้ยเขาอาจจะชนะเรา5-3ก็ได้เว้ยเอาเราอย่าแผ่วเว้ยอย่าแผ่ว
มันมีอะไรมาชนะไอ้แก๊งกระจอก
ไอ้แก๊งไอ้อินฟินิฟีมัน
เสร็จแล้วนั่งเสร็จแล้วนั่งเสร็จแล้ว
เขาอ่อยให้เราตายใจเว้ยเขาอ่อยให้เราตายใจ
อย่างอื่นไม่ต้องโฟกัสเลยเดี๋ยวค่อยคุยหลังจบเว้ยไอ้ที่เหลือ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยทำได้เหรอเว้ย
พวกมึงเงียบก่อนดีเมื่อกี้กูโดนลุม4-1กูบอกว่าให้มาช่วยพวกมึงเอาแต่บัฟกันจนไม่ได้ยินกูช่วยไอ้เหี้ย
จริงจริง
ดีนะเดี๋ยวกูไม่ลงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ไม่
ไม่พี่ไม่ใช่พี่
คำหลังอย่าไปเชื่อนะคำหลังอย่าไปเชื่อ
เอา4-1จริงๆ4-1จริงๆ
ไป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 
กูเข้าไปเลยกูเข้าไปเลย
เดิมหมัดมันเดิมเข้าไปเลยหมัดอ่ะใครเห็นโดนลุมมาหมัดเข้าไปช่วย
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยเผื่อเพื่อนล้ม
ข้างบนข้างบนเยอะ
มึงวิ่งไปไหนไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงไม่เคยเห็นรถถังนั่นเหรอไอ้สัตว์วิ่งเป็นเด็กมันเด็กเลยนะไอ้เหี้ย
ปีปะเนี่ยไอ้เหี้ย
มันเด็กเหี้ยอะไร
มาทำเหี้ยอะไรฮะมึงไม่เคยเห็น
อะไรกันเนี่ยไอ้เหี้ยรำคาญแล้วเนี่ย
เหี้ยบัฟนั่นแหละดูเพื่อนด้วย
ตรงเนี้ย
ชุบหน่อยชุบหน่อยดูดีๆดูดี
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ
ดูมูหน่อยดูมู
ปากหลังเข้าหลังปากกา
โง่เชี่ย
ปากหลามเที่ยวปากหลามที่ตะกาน้อง
เฮ้ยตรงกูตรงกู
เฮ้ยดูบอสหน่อยด้วยดูบอสหน่อยเฮ้ย
ไอ้ส่วนมันไม่ได้วะเนี่ย
เหี้ยอะไรเหี้ยอ่อน
เหี้ยอะไรกับน้องกูสัตว์ไล่แทงอ่ะเหี้ยทำเหี้ยอะไรได้สัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยหัวเขียวเหี้ยนี่มันสะทุนที่ไหนวะไอ้สัตว์รู้จักหัวเขียวน้องกูคนเดียวว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยบอสโทษ
แม่งดีเชียลิงเชียลิง
แล้วมึงไม่ใช่ลิงไอ้สัตว์
ฟังตรงนี้มันนัวไปเอ้ยข้างบนยังเหลืออยู่เลยจะแยกกันหน่อยตรงเนี้ย
ข้างบนเหลือเต็มเลยไอ้เหี้ย
ทำไมอยากขับรถถังไงเหี้ยเป็นงานมันเด็ก
วิ่งไปไหนล่ะน้องมึงวิ่งไปไหน
มันเด็กไอ้เหี้ยจะวิ่งหนี
โอ้โคตรติ๋มไอ้เหี้ยติ๋ม
เฮ้ยชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบหน่อย
ไอ้เหี้ยมันหน่วงจัดไอ้สัตว์หน่วงจัด
เลยครับบอส
กระจอกว่ะไอ้สัตว์
เหลืออีกหนึ่งปากหลามเหลืออีก
โอ้ฟรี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 40พูนสวัสดิ์40พูนสวัสดิ์
พี่ขอเอาแม่ง50เลยแม่ไอ้เฮียติ๋มเนี่ย
เอาดีเอาแม่งดีแม่งไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยกระจอก
มันต่อยกูจะบอกให้เว้ยมันต่อยไม่ออกเลยมันแหลกจัด
คือกูลำเป็นล้านอะพี่ลำแบบนาฏศิลป์อะนาฏศิลป์
มันไม่ชุบกันเลยอะฟังกูนะเดี๋ยวเราจะใช้ของให้มันน้อยกว่านี้หน่อยมันต้องใช้ของให้มันน้อยกว่านี้หน่อยอ่ะ
โอ้ยโทษค่ะ
โอ้ย
เอ้ดีผมเหลือ
ไม่เอาจริงใช้น้อยมากเลยนะ
จบไฟนี้คืน
ใช้ให้มันน้อยกว่านี้อีก
เส้นแรกยังไม่หมดเลยพี่
เมื่อกี้เราก็ยังนัวกันอยู่นะตอนท้ายอ่ะใครรู้สึกว่าแบบมันเยอะไปแล้วมึงวิ่งไปยืนเฉยๆเอารอดูสถานการณ์เฮ้ยใครที่เล่นปากหลามอ่ะที่คาดน้อยกว่า5ตัว
4ตัว
ครับนะเพราะหมัดกูก็5
ผม13ได้
พี่ยาเมื่อกี้ผมขี้3พี่
มันดูได้มันดูได้มันดูได้กด ESC ไปที่สเต็ป
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมขี้2ขี้3อ่ะขี้4อ่ะ
ใช่
ขอโทษได้ไหมล่ะคะ
ไอ้เหี้ยกูว่าละขี้ใครขี้ว่า
กูได้6แล้วกูได้6เว้ยไอ้สัส
อยู่ตรงไหนอ่ะ
คำว่าสเต็ปไงแล้วมันเขียนว่าทอทอ
ขอเล่นมัดกันได้ไหมครับเขียนว่าอะไรนะ
ไม่ได้ครับผม
ไม่ได้
อะไรเยอะ
อะไรกันนะครับ
อะไรครับกูขึ้นอาวุธไม้ควาย
ทำอะไรกันนะครับ
เขามาขอดีๆเขามาขอดี
ๆไม่แล้วตอนที่มึงบอกให้กูใส่ทูนล่ะ
ใจเย็นใจน้องใจเย็นน้อง
เหี้ยนี่ก็หลุดอย่างเดียวเลย
น้อง
เหี้ยอะไรมึงสัตว์กูไม่สนใจไปแกส้นตีนไป
น้องใจเย็นใจเย็นน้อง
เขามาขอดีๆเหี้ย
ไอพี่มันบอกให้ผมใส่สูทมันบอกให้ผมแบบเอาทุกเอาแก๊งมันมาเอาแก๊งผมมา
เข้าใจน้องเข้าใจหัวใจน้องหัวใจหัวใจ
ไอ้เหี้ยกูยอมคนไม่กูไม่ยอมเว้ยไอ้เหี้ยมันพูดแบบนั้นน่ะ
เงียบดีอย่าหลุดพออย่าหลุดพอ
ดีมนั่งดิ
เอาแบบสุดแต่หยุด
อย่าตะกร้าเอา
อย่าหลุดพอนะเว้ยบัฟได้แต่อย่าหลุด
เดี๋ยวกูเรียกนายกลงหัวแบนตัวเอ็น
นั่ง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 ดิไม่พร้อมใช่ไหม
ใครยืนทำไมอ่ะ
มึง
ไม่พร้อมเหรอ
นั่งแล้วนั่งแล้ว
แคนดี้นั่งแคนดี้นั่ง
ไปนั่งหาแกงห่างๆเลย
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ไปแล้วกูจิ้มแม่งเลยกูจิ้มด้วย
ตามละมันเล่นเนิน
เฮ้ยเพื่อนตาย
ดูด้วยใครโดนลุมอ่ะอย่าไปนัวกันอย่าไปนัวกันใครเห็นคู่แล้วอ่ะตรงนี้เยอะแล้วถอยไปช่วยเพื่อน
ชุบชุบชุบแล้วครับชุบแล้วชุบแล้ว
ไอ้เวตัว
กันหน่อย
ไอ้
แคนดี้ชุบเลยแคนดี้
แคนเซิลเลยพี่แคนเซิลเลยแคนเซิลเลย
ไอ้เวตัวฟรี
อย่าไปนัวกันตรงไหนเยอะเฮ้ยกูช่วยแล้วอย่างเงี้ย
ไอ้เวตัวฟรี
เฮ้ยเพื่อนล้มเปล่าดูเพื่อน
กูลืมดู
ใจหมัดเหี้ยอะไรมึงปัญญาอ่อนหรออาวุธกูก็ขึ้นมาอาวุธกูก็ขึ้นมามึงปัญญาอ่อนหรอไอ้สัส
ไม่มีปัญญาขึ้นอาวุธเหรอไอ้สัตว์บอกให้กูเล่นหมัดด้วยกูทำไมกูต้องลดตัวไปเล่นกับพวกมึงทำไมกูต้องลดตัวไปเล่นกับพวกมึงไอ้สัตว์
เหี้ยให้กูใช้หมัดออกปัญญาอ่อนอาวุธกูก็ขึ้นมาไอ้สัตว์ เหี้ยมาขอหมัดขอใครมึงอ่ะ บ้าไอ้สัตว์
โง่ชิบหาย
อ่อนไอ้เหี้ยนี่แก๊งอะไรอ่ะ Infinity ป่ะ
เดี๋ยวเจอกูไปตีสีสูตรอีกรอบแล้วเท้า
อยากหมัดกับบ็อกซิ่งนะ
มันอยากหมัดใช่ป่ะเอ้ยมันอยากหมัดอ่ะอยากหมัดอ่ะเอาดิ
เฮ้ยให้มันเล่นหมัดหน่อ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 ย
เอาดิไอ้เหี้ยเอาหมัดมาดิ
เอาหมัด
ไอ้เหี้ยไปนั่งฟาร์มเหล็กให้กูเลยกระจอกไปนั่งฟาร์มเหล็กเลยกระจอก
เออใจเย็นน้องใจเย็น แค่นี้มันก็ร้องไห้
ทำน้ำมะนาวให้กิน
แค่นี้มันก็
เหี้ยถ้าไม่อยากจีเหล็กก็จีหอยไอ้สัตว์
จะ
ลงแค่แล้วไอ้เหี้ยบัส
ไอ้เหี้ยอันนี้หลุดอันนี้หลุดละไอ้เหี้ยนี่หลุดละ
กูจะหลุด
ไอ้เหี้ยนี่หลุดละไอ้สัตว์ยังหมัดจัด
ไม่อยากจีเลยก็จี
เหี้ยอย่างฟรีมึงบอกให้กูใส่สูทเนี่ยกูเอาแขนเหรอมึงแขนเหรอ ไอ้เหี้ยฟรี เด็กกี้แขนเด็กกี้แขนไอ้เหี้ย แขน
ไอ้เหี้ยเอาน้ำมะนาวให้แม่งดิ
เหี้ยเด็กกี้แขน
โง่จัด
อากาลูกมา
ไอ้เหี้ยบอกให้กูใส่สูท50ภูสวัสดิ์50
ไอ้เหี้ยโซ่หลุดชิบหาย
ไม่ตัวโดนวะ
ได้ครับ
สรุปใครแค้นวะเนี่ย
ว่ามันแค้นมากกว่า
เดี๋ยว ทั้งสอง
มารวมกัน
ทั้งสองแก๊งเดี๋ยวเชิญที่สภานะครับ
ได้
ฮาร์ดมารวมกันตรงนี้หน่อย
เฮ้ยฟังเดอะบอสหน่อยเฮ้ย
รองเท้ามีสีม่วงมาไว้
ฟังนะตอนเนี้ยมาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลยมาพูดตรงนี้เลย story มันอ่ะมันจบแล้วก็ไม่ต้องไปบัฟมันแล้วนะเข้าใจปะแล้วก็ไปขอโทษเขาอะไรให้เรียบร้อย
จบแล้วพี่วันเดียวเองนะ
เออ
ก็เนี่ยจบแล้ว
ไปไป
ไป
ที่สภาพี่
ไปขอโทษอะไรเขาเรียบร้อยนะเพราะว่า story มันจบแล้วนะ
ไปพูดกันที่สภาพี่
ตรงที่สภาค่อยเนี่ยก็ได้
มีน้ำใจนักกีฬาเขาด้วยนะถึงแม้ว่าเราจะชนะ
ไปเจอกันที่สภาเว้ย
story มันไว้เล่นสนุกเว้ย story มันไว้สนุกสนุกเว้ย
พี่ว่าไงครับ